เพราะชีวิตกูรักชูไฮเอนรักชูไฮเอนมึงเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยนะคะ นักโทษม.112 ของไทย แต่อยู่ในอังกฤษเนี่ยคือ British Citizen กฎหมายคุ้มครอง จะเอาส้นตีนกระแทกประจานด่าใครแขวนใครขึ้นช่อง YouTube Social Media นะคะ กฎหมายในการาก็ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้
รักชูไฮเอ็นรักชูไฮเอ็นโอ้โห อีโรส มึงนะรักชูหีรักชูแตดอะไรก๊อปปี้เกรดเอหนังตีนชาวนา แท้ โอ้โห กูเพิ่งจะเคยเห็น มึงรักชูไปเหอะรักชูแบบนั้นน่ะ เออ เนี่ยของกูเนี่ยรักชูไฮเอ็นของแท้ original ค่ะ เออ ไม่ต้องไปก๊อปปี้หีก๊อปปี้แตดก๊อปปี้หนัง ควยใครมาทำของแท้เลยเนี่ย เออ ของแท้ๆเลยแหละไม่ได้ไปก๊อปของใครมาเนี่ยของกูเนี่ย เออ ของกูนะยิ่งกว่าอีกเนี่ย high-end ยิ่งกว่าอีกค่ะ เอ็นอะไรวะ เอ็นร้อยหวายของกูน่ะจะได้ฟาดปากมึงนะ วันนี้เราก็จะมาฟาดปากมึง มึงบอกว่าคดี112ที่เกาะ UK U หี U แตด IUU อะไรของมึง ICU อะไรของมึงนั่นนะนะ เออ กูก็ไม่รู้หรอก มึงด่ามากูก็ด่ากลับไง เออ แล้วมึงทำอะไรกูได้ แต่คราวนี้นะ พ่อมึงอยู่เมืองไทยใช่ไหมอีโรส เออ มึงมาบอกว่ากูรักชูไฮเอ็นกูอยากด่าใครก็ได้ กูครอบครัว เออ daddy high-end daddy high-end ของมึงน่ะ เออ แล้วก็เอาเงินอะไรมาช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ยเพื่อมาบูลลี่พวกกูอะไรอย่างเงี้ยอีดอก กูก็เลยอยากจะเตือนสติมึงนะ กูถึงทำคลิปไง ใครก็ได้แชร์ไปหา daddy mommy พ่ออีโรสหน่อยอยู่เมืองไทยน่ะ เออ กูอยากจะคุยด้วยแค่นั้นแหละ เออ daddy high-end มึงนะมีบริษัทมีธุรกิจหีแตดอะไรกูไม่รู้ไม่ทราบหรอกแต่มึงมาเห่าไง แล้วมึงก็มา เทียบเคียงกับคนชาวไร่ชาวนาอย่างกู เออว่าพวกกูจนกระจอก ว่าพวกกูอะไรก็รู้มิจฉาชีพอะไรอย่างนี้ไง กูก็เลยอยากจะคุยกับพ่อมึงนะอีโรส มึงแชร์คลิปที่กูทำน่ะ แชร์ไปหรือยังแชร์ไปให้พ่อมึงอ่ะ เออ นะอีรักชูไฮเอ็นรักชูไฮเอ็นหีแตดอะไรเรา โอ้โหม.112คนอยู่เมืองไทยต้องเคารพค่ะ มึงจะอยู่หีอยู่แตดยู ICU อะไรของมึง มึงด่ามากูด่ากลับค่ะใน YouTube ก็แค่นั้นไง แล้วมึงจะมาเถียงเอาชนะเอาแพ้อะไรล่ะ เออ นะ แชร์ไปให้พ่อมึงดูด้วย แค่นี้แหละ